ไปเพื่อนๆนี่ยายจะเอาหน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ มาทำงาน มาเข้าสวนใหม่เนาะ มาเพื่อนๆเออ กินข้าวกัน <laughs> กินแค่นี้แหละยายตะนะ ง่ายๆสไตล์ยายตะ <sighs> ฟินฟิน ไม่ร่ำเรื่องมาก ไม่ต้องอะไรมากมาย มีแค่ไหนกินแค่นั้น พกมาด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ พกไปได้สะดวกสบายทุกที่นะคะทำงานเสร็จเหนื่อยๆก็กินกาแฟรูมนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพสนใจทักยายมาได้นะคะเออทักมาก่อนได้จะบอกราคายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่รู้จริงๆนะเนี่ยเออยังไม่มีคนทักมารอใครเนาะคนแรกจะทักมาซื้อกาแฟยาย <laughs> เดี๋ยวนะคะเมนูวันนี้ ปลาทอด ยายยังไม่รู้เลยทอดมาสองตัวแฟนยายตัวหนึ่งยายตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน ดูก่อนตำน้ำพริกหรือว่าทำอะไรยังไม่รู้นะ ทอดหน่อไม้ฝรั่งชุบแป้งทอดให้แฟนยายแล้วก็ มีถั่วของเก่าเหลือแค่เนี้ยเนาะเนี่ยแหละของแฟนยาย เนาะจะตำน้ำพริกนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆตำน้ำพริกเสร็จแล้วไม่มีผักกิน วันนี้ยังไม่ได้เข้าสวนเลยวันนี้ยายทำความสะอาดบ้าน เนาะ ไปเดี๋ยวยายจะขอไปเก็บผักในสวนไปกินในสวนเลยเก็บผักกินในสวน ได้ทำงานได้เข้าสวนจะตัดหน่อไม้ฝรั่งด้วยเมื่อวานได้ตัดเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวตอน บ่ายๆจะเอา หน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านเขาสั่งหนึ่งกิโล นี่อันนี้ผึ้ง ลูกผึ้งนะคะเออไม่มีใครต้มกินลูกผึ้งแล้วกันปะ ไปกินในสวนไปเก็บผัก ดูเพื่อนๆจะมาเก็บผัก เห็นผักเหี่ยวก็สงสารผัก ตักน้ำรดผักอีก นี่นี่นี่มะระยายโอ้ยต้นนี้ดู เอ้ยต้นนี้นี่นี่นี่มันหักตรงนี้ดูดิเพื่อนๆนี่ เออมันหักแล้วอ่ะ คอยดูจะรอดไหมเนี่ย หักหลายท่อนเลยนี่ก็หักนี่วะ โอ้ยนี่ก็หัก ไงท้า บานซีบานไอเต้ ลมมันแรง ทำหักเองด้วยลมแรงด้วยเมื่อวาน หวังว่าจริงๆมันต้องงอกมาแถวนี้อีกเนาะเรามารอรุ่นกัน นึกว่ามันนึกว่ามันโดนแดดเหี่ยวไม่ใช่หรอกมันหักเพื่อนๆเนาะคอตกเลยโอ้ย คอตกเลย ผักแมว มารอลุ้นกัน ฮ่านี่แหละยายถึงบอกว่ายายไม่ค่อยชอบอะไรที่ต้องทนุถนอมเนาะอืม ชอบอะไรที่ง่ายๆ มา นี่เดี๋ยวก็รดเองนะเดี๋ยวขอเก็บผักไหนล่ะผัก <laughs> มีแต่เรดิชไม่มีอะไรให้เก็บหรอก อืมนี่ว่าจะเอาไปปลูกให้หมดเลยนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่เริ่มสวยแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นมาใส่ให้เขาแล้วนี่เริ่มสวยแล้วนี่เริ่มเขาเริ่มรอดแล้วนี่ เห็นไหมนี่เขาก็ออกยอดมาออกแขนงมานี่นี่นี่ เห็นไหม เริ่มสวยแล้วเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่ รางมาใส่ให้แล้วนี่เขาเริ่ม ปรับสภาพได้แล้ว เนาะ มาถอนเรดิชไปกิน เรดิชก็โอ้โห หัวเด้โอ้โห อือหือหือสีม่วง ไม่มีผักอะไรกินหรอกมีแค่อึถอนให้หมดเลย อึถอนให้หมดเลย ผักอย่างอื่นไม่มีละ แตงกวาก็รอดนั้นน่ะเพื่อนๆ แตงกวาก็รอดนั้นน่ะ เห็นไหมนี่ ตอนแรกเขาช้ำ ไปกัน นี่มาแล้วนี่ นี่นะได้เข้าสวนแล้วก็ ไม่อยากออก เริ่มหมดแล้วเรดิชใหญ่กินผักอะไรล่ะทีนี้ <laughs> นี่มาใหม่ของใหม่ ที่ยายเอาเมล็ดมาฝังฝังไว้วันนั้นนี่ มีอยู่ ดูก่อนวันนี้จะปลูกมะเขือเทศไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านี่ เนาะ นี่อันนั้นอันนี้ของยายออกดอกแล้วนี่ มาเพื่อนเออ กินข้าวกัน <laughs> กินแค่นี้แหละยายตะนะ ง่ายๆสไตล์ยายตะ <sighs> ฟินฟิน ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องอะไรมากมายมีแค่ไหนกินแค่นั้น ก่อนกินนี่พกมาด้วยนะคะฝากด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ พกไปได้สะดวกสบายทุกที่นะคะทำงานเสร็จเหนื่อยๆก็กินกาแฟรูมนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพสนใจทักยายมาได้นะคะเออทักมาก่อนได้จะบอกราคายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่รู้จริงๆนะเนี่ยเออยังไม่มีคนทักมารอใครเนาะคนแรกจะทักมาซื้อกาแฟยาย <laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าทักมาซื้อกาแฟยายเดี๋ยวจะไปถามคนขายว่าราคาเท่าไหร่แต่ยายขายเองนะคะอืม ก๋วยเตี๋ยวก็ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยนะคะสิบห่อส่งฟรีสามร้อยห้าสิบบาท เนาะ ใครยังไม่เคยกินต้องลองนะคะอลองแล้วจะติดใจ บอกได้แค่นี้ ลองแล้วจะติดใจ <laughs> ไม่ลองไม่รู้ได้ยินแค่คนพูด ต้องลองถึงจะรู้เองเนาะ ไปพูดมาก ห้ามรำคาญนะ <laughs> พูดมากห้ามรำคาญนะไม่ใช่บางคนก็ไม่รู้เพื่อนๆยายมีขายที่ไหนที่ไทยมีขายไหมอยากกินเออเนาะยายก็เลยต้องพูดทุกวันขนาดพูดทุกวันนะเนี่ย ไม่รู้เออที่ไทยที่ไทยนะคะ อันนี้ ไว้ตรงนี้แหละไว้ข้างล่างนี้โอ้กินแล้วเหนื่อยเหนื่อยเพื่อนๆอย่าตามที่ยายเล่าให้ฟังเนาะ เม่นมาเป็นเดือนแล้วยังไม่หายมันเริ่มว่าจะไปหาหมอแต่ว่ามันเริ่มมันเริ่มหยุดแล้วอะเออก็เลยดูก่อน <laughs> รอดูก่อน <laughs> มากินกัน ข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้านะคะ อืม ลมแรง โอ้ยลืมเปิดโบนุ่นเจนอยากกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อนสายแล้ว มาเปิดโบนุ่นเจน วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เมื่อรืนนี้ฝนจะตกหรือว่าจะตกพรุ่งนี้ไม่รู้แต่พยากรณ์อากาศบอกเมื่อรืนนี้ฝนจะตกแสดงว่าฝนมันจำตกแล้วมันเลยไม่ค่อยร้อน ยายว่าจะไปเก็บยาตั๊กแตนไม่เก็บหรอกมีแค่นี้กินแค่นี้หรอก อืม ไม่เรื่องมากอ่ะลูกเพิ่ง นั่งกินเล่นๆอืม เอา เอาใส่เตาอบ อร่อย ยายกินง่ายๆอยู่แล้วแหละ อืม กาแฟเพื่อสุขภาพกินแล้วไม่หิวข้าวอะ <laughs> กินแล้วไม่หิวข้าว <laughs> จะกินข้าวอร่อย <laughs> อืม กินข้าวกินข้าวเสร็จก็ ลงสวนต่อแล้วแล้วก็มานั่งกินกาแฟโอ้ฟิน อืม ตอนนี้ยังไม่มีผลไม้ให้กิน เริ่มฟอแล้ว วันนี้ ข้างบ้านเอา หน่อไม้ฝรั่งกิโลนึง พรุ่งนี้ เพื่อนในหมู่บ้านเอากิโลนึง แต่คนที่เขา เออซื้อไปขายน่ะ ยังไม่เห็นถามมาเลย ยายก็ยังไม่ได้ถามเขา เพราะว่า มันยังไม่ยังไม่เยอะพอ ถ้าเขาซื้อเขาจะซื้อทุกอาทิตย์ ซื้อ อาทิตย์ละครั้งนะ ป้าเพื่อนๆอยากขอกินก่อนเด้ออากาศเริ่ม อากาศเริ่มเย็นละ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อ มากินข้าวอิ่มแล้วเข้าสวนต่อ นี่ยายจะทำราง ให้ถั่วลันเตานะคะ มะเขือเทศเดี๋ยวปลูกตอนเย็นๆตอนนี้มันยังร้อนอยู่เดี๋ยวขอทำพวกนี้ก่อนนี่ ทำรางให้ถั่วลันเตาก่อน ดูอันนี้ไม่ต้องปลูกใหม่เลย <laughs> ขึ้นช่าย นี่เดี๋ยวอัปเดตพวกนี้ก่อน อันนี้หอมที่ยายปลูกวันนั้นก็ขึ้นแล้วนะคะนี่หอม แรงแรง ส่วนอันนี้สลัดขึ้นเพียบเลยนะคะ สลัดส่วนอันนี้ผักชีลาวนะคะนี่ผักชีลาว อืม จะถอนยาแครอทน่าเสียดายอยากให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงอันนี้ผักชีไทยนะคะ ส่วนอันนี้สวิตชาร์ดนะคะ นี่ส่วนอันนู้น เอ่อ บีทรูทนะคะนี่ แครอทดูดิแถวแถวนี้ สวยมากเลยขึ้นสวยแถวนู้นหายหมดเลย รดน้ำเปียกมันอยู่ติดชิดกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมันชิดกับป่า <laughs> ตัวทากมันออกมากินหมดเลยเสียดายมากเลยนี่ตัวนี้กำลังสวยเลยนี่ กำลังพอดีเลยไม่คือมันไม่ชิดกันมากนะนี่ เนาะน่าเสียดาย เนี่ยเห็นไหมแถวเนี้ยหายหมดเลยเนี่ย น่าเสียดายมากเลยทำไงไม่รู้ดูก่อนถ้าฝนตกตก ฝนตกตกใหญ่จ้ะอันนี้มันก็กำลังพอดีเลยไม่อยากถอนออกเลยนี่ คือ ถอนไปถอนไป ปลูกทางโน้นนะ เห็นไหมนี่ กำลังพอดีเลยมันไม่ชิดกันมากอุตส่าห์ตอนโรยยายโรยตั้งเยอะนะนะ ไม่อยากถอน ถอนเดี๋ยวเป็นล่อหูล่อตา ตัวถากเออนี่ตรงนี้พอได้ถอนออกมั่งรอยมันโตก่อน ถอนไปปลูกถอนมาปลูกตรงที่มัน ตรงที่มันไม่ติดนี่สตรอเบอรี่สีชมพูยาย ดูรดทุกวันก็แรงแรง พวกนี้ยายจะเอาไว้เอาเมล็ดมันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็ พอได้ตัดอีกเนาะเดี๋ยวค่อยตัดตอนเย็นๆเดี๋ยวค่อยสงสัยจะได้ทำอีกคลิปหนึ่งไข่ก็ได้เก็บแล้ววันนี้ นะ นี่นะคะเสร็จแล้ว ดูก่อนยายว่าจะปลูกเองไม่รู้ว่าจะได้ปลูกหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะปลูกสักร่องหนึ่ง เพื่อที่อันนี้กินอันนี้หมดก็จะได้กินของใหม่เนาะ เว้นระยะห่างหน่อยดูก่อนดูก่อน ดูก่อน รอพื้นที่ก่อน เนาะ นะคะ ยกร่องหน่อไม้ฝรั่งเอ้ยให้มันขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอให้เขาโตขึ้นกว่านี้หน่อย สวนเขาจะยกร่องปลูกเลยส่วนยายมายกมายกร่องทีหลัง นะนี่ ไปเพื่อนๆยายเปิดน้ำรดทิ้งไว้ นี่ เออ เดี๋ยวจะไปเอาหน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านก่อน เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาใหม่มาเอ่อ ปลูกมะเขือเทศปลูกอะไรหลายๆอย่าง แล้วค่อยมาถ่ายอีกคลิปหนึ่ง หน่อไม้ฝรั่งก็เดี๋ยวค่อยมาตัดตอนเย็น ตอนนี้ยายมีอยู่ในบ้านแล้ว เดี๋ยวไปให้เขาก่อน เขานัดตอนบ่ายสามโมงครึ่งให้เอาไปให้เขาเนาะ เนี่ยรดน้ำทิ้งไว้ รด <laughs> ยายจะรดช่วงกลางวันเพราะว่าแต่ช่วงเย็นน่ะ เปียกๆตัวตัวทากชอบมากเลย รดตอนนี้แหละ เนี่ยนะคะเพื่อนๆยายตัดออกหมดเลย แบบว่าเอาไปก็กินได้เลยนะโอ้ถ้าซื้อในห้างก็ ยังว่าแหละเพื่อนๆต้องมาตัดออกอีกเยอะเลย อันนี้ยายตัดออกหมด ไปถึงทำกินได้เลยไม่ต้องปอกเลย ไปเพื่อนๆนี่ยายจะเอาหน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่มาทำงานมาเข้าสวนใหม่เนาะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง เนาะ บ่ายสามโมงครึ่งแล้วตอนนี้ ห้ายูโรหนึ่งกิโลห้ายูโรเพื่อนๆ